หลังผ่าคลอดคุณแม่ควรจะนอนท่าไหนดี สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ ในช่องเพจป้าปอเจ้าเรื่องคุณแม่ดูแลลูกนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของคุณแม่หลังผ่าตัดคลอดจะนอนท่าไหนดี อย่างคลิปก่อนที่ป้าปอเคยเล่านะคะ ท่านอนก็จะมีอยู่สี่ท่านะคะ ก็คือท่านอนหงาย ท่านอนตะแคง ท่านอนคว่ำ ท่านอนงอตัว ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ คุณแม่ที่เคยชอบนอนท่าไหนๆเมื่อตอนก่อนท้อง เอ๊ะแล้วถ้าคลอดแล้วผ่าตัดคลอดควรจะนอนท่าไหนดี ท่านอนหงายก็ไม่เหมาะนะคะ เพราะว่าจะทำให้แผลตึง ท่านอนคว่ำยิ่งไม่เหมาะใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้แผลถูกกดทับ แล้วคุณแม่ก็จะเจ็บแผลมากขึ้น แต่ก็คงไม่มีคุณแม่ที่ไหนจะพยายามนอนคว่ำใช่ไหมคะ เพราะว่านอนไปมันก็เจ็บแค่เปลี่ยนท่ามันก็เจ็บแล้วนะคะ ท่าที่เหมาะที่สุดก็คือท่านอนตะแคงนะคะ อันนี้จะทำให้หน้าท้องหย่อนแล้วก็ช่วยลดอาการเจ็บแผลและไม่ทำให้แผลปรินะคะ แล้วถ้าจะให้ดีก็คือควรจะนอนตะแคงด้วยแล้วก็หัวสูงด้วย หรืออาจจะซ้อนกันด้วยหมอนนุ่มๆก็ได้นะคะ หมอนนุ่มๆหลายๆใบเลยนะคะ รองใต้คอ รองตรงท้อง รองตรงขา ตรงเข่าก็มีหมอนให้คีบ แบบนี้คุณแม่ก็จะนอนได้สุขสบายมากขึ้น เพราะว่าแผลหน้าท้องไม่ตึงจนเกินไป แล้วก็ยังจะช่วยลดอาการเจ็บแผลด้วยนะคะ แล้วเวลาจะลุกนั่งนะคะ ก็ให้ค่อยๆใช้มือยัน สมมติว่าเรานอนอยู่ท่านี้ใช่ไหมคะ เราก็ใช้มือด้านที่ตรงข้ามนี้ช่วยยันก่อน ต่อมาพอยันตัวขึ้นได้นิดหน่อยก็มือที่เหลือก็ยันขึ้นนะคะ มันก็จะค่อยๆลุกขึ้น ไม่ตึงแผลมากจนเกินไป ค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้นนะคะ แล้วก็ลุกในท่าตะแคงนะคะ แล้วก็ไม่ควรจะลุกเร็วเกินไปนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้วิงเวียนหรือว่าแผลตึงหรือว่าปวดแผลมากเกินไป แล้วอีกท่าหนึ่งที่แนะนำนะคะ ก็คือท่านอน fowler Position หรือว่าท่านอนทอดตัวนะคะ ก็คือมีหัวแล้วก็ขาประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะดีนะคะ เพราะว่าหัวมานี่ขาก็ไปตรงนี้หน้าท้องก็หย่อนพอดีนะคะ เขาเรียกว่าท่านอน Fowler นะคะ ก็คือหัวสูง สี่สิบห้า องศา หรือว่าตั้งแต่ สิบห้า องศาขึ้นไปนะคะ ช่วง สิบห้าถึงสี่สิบห้า องศานะคะ ถ้า สี่สิบห้า องศานี่ก็คือชันหน่อยนะคะ สามสิบ องศาก็พอดี สิบห้า องศาก็ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ถึงกับขนาดวัดเป๊ะๆขนาดนั้นนะคะ แต่ว่านอนท่าไหนก็ได้ที่ทำให้ท้องหย่อนนะคะ คุณแม่ก็จะรู้สึกสุขสบายมากขึ้น คนเราก็คงไม่นอนท่าเดียวนะคะ คุณแม่ก็ลองเลือกดูนะคะ ท่าไหนที่เหมาะ แต่ว่าที่แนะนำก็คือนอนท่า Fowler นะคะ กับนอนท่าตะแคงนะคะ คุณแม่ก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ